แบ่งโซนนะครับพื้นที่ที่มีความตึงเครียดเนี่ยตามลำดับนะครับ โซนที่1ที่มีความตึงเครียดสูงสุดก็คือ ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นะครับที่ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับศรีสะเกษสุรินทร์และบุรีรัมย์4จังหวัดอันนี้ถือเป็นโซน1มีความตึงเครียดสูงสุดนะครับโซนที่2ที่รองลงมาก็คือพื้นที่ของกองทัพภาคที่1จังหวัดสระแก้วนะครับโซนที่3นะครับ ก็คือจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่มีความตึงเครียดน้อยกว่าเพื่อนเพราะฉะนั้นการที่จะคิดที่จะผ่อนปลนอะไรได้เนี่ยก็จะดูตามโซนที่มีความตึงเครียดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่ว่าที่ได้แถลงไปเมื่อสักครู่นะครับว่า พอทางภาคประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการนะครับได้ขอให้มีการผ่อนปลนบ้างก็จึงคิดดำเนินการในโซนที่3ก่อนแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้มอบหมายให้กับทาง กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดนะเป็นผู้รับผิดชอบเนื่องจากการที่เรามาตรการที่เราควบคุมด่านเนี่ยเป็นมาตรการด้านความมั่นคงเพราะฉะนั้นก็ขอให้ กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับโดยให้หน่วยงานในพื้นที่ได้แก่นะครับกรมศุลกากรกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับสนับสนุนข้อมูลอันนี้คือ แนวทางที่จะมาเจรจานะครับ